สี่กะโหลกนะท่านผู้ชม ต่อต่อไปก่อนต่อต่อไปก่อน โอ้โหหน้าแดงนะหน้าแดงเต็มถาดโอ้โห หน้าแดงสวัสดีครับทุกทุกท่านแล้วก็ทุกทุกคนเลยนะครับวันนี้เรามาพบกับป๋าหมกโปกหมาอย่างเช่นเคยนะครับมาเจอกันที่แฮตทริกนะไปครับผมสาวถ้ำขย้ำใจมาที่ แปดพันสองร้อยกะโหลกนิดหน่อยนะไป ไปกันที่ร้อยยี่กะโหลกก่อนเลย มา ขอแบบมันหมานหน่อยนะไป ไป ไหลไปก่อนไหลไปก่อน ร้อยยี่กะโหลก test ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสองร้อยกะโหลกไป สามร้อยยี่กะโหลกดีกว่าน่าจะสวยสามสองศูนย์กะโหลกอือหือ เฮ้ยสี่ร้อยกะโหลกเป็นไง เออได้ลุ้นหน่อยได้ลุ้นหน่อยมาดิ โอ้โห แตกต่างกันเยอะเลย อือหือท่านผู้ชม มาหกพันกะโหลกมาวัดไปเลยดีกว่า เราสายวัดอยู่แล้วอะ มาดิ มาสิบหมุน จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนโลกไหมจะเปลี่ยนชะตาไหมเดี๋ยวรู้เลยไป เอาให้รู้จัก เออหือ หมดไปแล้วสี่หมุนเจหรือเปล่าโอ้โห น้ำเงินเหมือนกันแต่คนละน้ำเงินนะดิโอ้โหดูดิมาคนละแบบเลยอะ โอ้ แบบนี้ แบบนี้จะเชี่ยวไหมเนี่ยเออมาดิอะไรต่ออะไรก็ไม่มีอ่ะเออมาดิ เจด้วย โอ้โหเว้ย อะไรได้อีกอะเออมาดิอะไรมาไหลมา โอ้โหพันเก้าร้อยสี่สี่กะโหลกนะท่านผู้ชม ต่อต่อไปก่อนต่อต่อไปก่อน โอ้โหหน้าแดงนะหน้าแดงเต็มถาดโอ้โห หน้าแดงมาก็เรียบร้อยดิครับท่านผู้ชม อย่างนี้ก็มาดิมาดิ มาดิอีกนิดนึงอือหือขออีกหน่อยไม่ได้สีเขียวหน้าเขียวอะ หกพันสามร้อยสี่สิบแปดกะโหลกอ่ะท่านผู้ชม เอ้ย มาท้ายพายุโชว์หน่อยยี่สิบสี่เบอร์แล้วยี่สิบสี่เบอร์แล้วยี่สิบสี่เบอร์แล้วเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ยมาดิ อะไรก็ได้โอ้โหเต็มถาดท่านผู้ชมท่านผู้ชมแบบนี้ก็เต็มถาดดิครับ มาดิเต็มถาดอีกไหมอือหือ ท่านผู้ชมช็อตเมื่อกี้เต็มถาดหนึ่งหมื่นกะโหลก ช็อตเดือด ช็อตเดือดช็อตจริง ของแท้ของแท้ครับผม ของแท้ครับผมหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดกะโหลกครับ ท่านผู้ชม ของแท้จริง มาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ เบอร์แล้วไม่เอาแล้วไป ก็ฝาก subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดไลค์คอมเมนต์มานะอยากให้เล่นเกมอะไรเจอกันนะป๋าหมกไปแล้วป๋าหมกไปเที่ยวก่อนจิ๊กกรู